สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำเตาฝังยี่ห้อ Lucky Flame หน้ากระจกสีดำรุ่น LGS-932 ขนาดเจาะสำหรับวางเตาฝัง หกสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนติเมตร ขนาดเตารุ่นนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนติเมตร และความสูงอยู่ที่ สิบห้า เซนติเมตร ลูกบิดสามารถปรับระดับเปลวไฟได้นะคะ รุ่นนี้มีมงกุฎเสริมสำหรับวางภาชนะเล็กมาให้หนึ่งชิ้น รายละเอียดสำหรับเตา หัวเตาจะมีระบบเซฟตี้อยู่ที่หัว ใช้ถ่านอัลคาไลน์ในการ spark นะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นตัวปรับอากาศหรือตัวปรับเปลวไฟ กระจกนิรภัยหนา แปด มิล สีดำ ใช้กับหัวปรับแรงดันต่ำเท่านั้น เตาแก๊ส Lucky Flame ทุกรุ่นรับประกัน spark จุดแก๊ส ห้า ปี เราจะมาดูภายในหัวเตาของรุ่นนี้กัน ฝาวงนอกและฝาวงในจะเป็นงานทองเหลืองเคลือบสีดำนะคะ ตัวนี้ทองเหลืองแท้ ฐานรองขาตั้งหม้อจะเป็นงานสแตนเลส และขาตั้งหม้อหรือขาตั้งกระทะจะเป็นงานเหล็กหล่อ ฝาหัวเตาถอดล้างทำความสะอาดได้เช็ดให้แห้งแล้วใส่ให้เหมือนเดิม spark ไฟด้วยถ่านไฟฉายอัลคาไลน์ไซส์ดีนะคะ เราจะมาดูขาตั้งหม้อกันอีกทีหนึ่งจะเป็นงานเหล็กหล่อ แล้วก็จะแถมมงกุฎสำหรับรองภาชนะเล็กมาให้อีกหนึ่งชิ้น ตัวนี้
เปิดถังยัง
เราก็จะมาลองเตาแก๊สนะคะ ก่อนที่จะไปติดตั้งให้ลูกค้ากดแล้วก็บิดซ้าย เตาตัวใหม่ เปิดไล่อากาศออกจากท่อให้หมดก่อนครั้งต่อไปจะจุดเตาง่ายขึ้นนะคะ มาดูเปลวไฟกัน เปลวไฟสามารถปรับระดับความร้อนได้ตามความต้องการ เปลวไฟเขาเป็นสีฟ้าสวย หัวเตารุ่นนี้จะมีระบบเซฟตี้ กรณีเปลวไฟดับเขาจะตัดแก๊สให้ทันทีนะคะ สามารถปรับระดับเปลวไฟได้ตามความต้องการหรือความเหมาะสมของการใช้งาน เตาฝังหน้ากระจกสามารถรองรับภาชนะที่วางบนหัวเตาได้ไม่เกิน
ปิดถังเลยจ้ะ
สามสิบ กิโลกรัม หากวางน้ำหนักมากกว่านี้ทำให้กระจกแตก แล้วก็จะมีให้เลือกเป็นหน้าสแตนเลสอีกหนึ่งรุ่น แอล บี เอส เก้าสามสอง ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ